สวัสดีค่ะ พบกันแต่เช้าเลยวันนี้ ก็กำลังจะไปวิ่งนะคะ ก็ วันนี้ไปงานวิ่งตรงพระราม8ค่ะก็ตื่นแต่เช้าเลยเนาะหิวมากอะบอกเลยทุกคนนี่จ้ะมีก็ขอแบบว่าเติมสีที่หน้านิดหนึ่งนะคะ <laughs> เพื่อกันเป็นอาซิมนะคะ นิดหนึ่งเนาะ เอาแค่แบบเบาๆพอเห็นปะ ไม่ต้องเยอะ นี่ ไป นี่จ้า ไปกันเถอะสายแล้ว นี่ชุดพร้อม หูฟังพร้อมจ้ะไอ้นี่นาฬิกาก็พร้อมนะวันนี้พร้อมทุกอย่าง แต่สายแล้วเดี๋ยว โทรหา คุณเพื่อนก่อนนะคะว่าตื่นหรือยัง อาจารย์นางวิ่ง10 กิโลจ้ะ วันนี้มิววิ่ง5 โลนะเบาๆนะคะสวยๆค่ะกรุบๆเดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนแป๊บนึง ย่ำเท้านิดหนึ่งนะตัวเองแป๊บหนึ่ง หาก่อนหาไลน์เพื่อน เจอแล้วจ้า โทรก่อนนะจ๊ะ นี่ โทรหาคนนี้ ตื่นยัง ลืม ฮัลโหลอยู่ไหนจ๊ะอ่ะเหรอได้ กูถึงแล้วกูกำลังเดินข้ามไปฝั่งนู้น วันนี้กู5 โลค่ะ <laughs> เบาๆเบาๆว่ากันมันกำลังหาที่จอดนะ เดี๋ยวไปเจอมัน วิ่งก่อนข้ามถนนอยู่ ไป วิวคือดีมากพระราม8นี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งบนนี้แหละ กำลังข้ามไปฝั่งนู้น มีคนเชียร์ด้วย น้องทีมเชียร์น่ารักมากเลยนะ สวัสดีค่ะเอามาค่ะ อ๋อมาเชียร์ด้วยนะ
เจอกันนะคะ
5 โลค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ มาทันปล่อยตัว10 กิโลพอดีนะคะ
Police RUN 2024 นะครับ
นี่ค่ะ
กิโลเมตรนักวิ่ง
ไม่รู้เพื่อนทันหรือเปล่านะคะ ไม่หาที่จอดได้ ถึงงานแล้วค่ะ
ขอให้ทุกท่านวิ่งให้สนุกนะครับ กลับมาพบกันที่
ไปฝากของก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้
ใช้สเปรย์นี้นะคะล็อกกันแดด
เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนแล้วไปดูรถของท่านสักนิดหนึ่งนะครับ
10 กิโลเมตรครับด่วนเลยนะครับ
ใช้ได้หมดทั้งตัวนะคะกานิเย่กันแดด
ยังอยากจะวิ่งในระยะ 10 กิโลเมตรนะครับ
ของท่านสักนิดหนึ่ง
ใช่
เพราะว่า
คนก็เยอะมากเลย
ของระยะ 20 กิโลเมตรใกล้จะมาถึงแล้ว
ใช่10 kilometers 10 kilometers runner we already start you all.
รอออกตัวนะคะทุกคน
แป๊บนึงนะ เราจะมาตัวในอีก5 4 3 2 1ไปเลย นะครับชิดแถวนะสู้ๆนะครับนักกีฬาทุกคนเลยนะครับสู้ๆนะครับ เจอกันนะครับขอให้สนุกกับการแข่งขันนะครับสนุกกับการวิ่งด้วยนะครับระยะครอบครัวครับระยะครอบครัว หลายท่านเป็นครอบครัวเป็นผู้ติดตามนะครับ
ไปลุยกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นสะพาน <laughs> วิ่งไปขึ้นสะพานกันนะคะ นี่ก็จะเรื่อยๆก่อน เอ้ยช่วงนี้จะวิ่ง10 โลไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่า บาดเจ็บที่หัวเข่าค่ะ ก็เลยแบบว่าขอแบบเรื่อยๆก่อนนะคะ5 กิโล เอามาถ่ายบรรยากาศต่อนะคะ นี่ค่ะ1 กิโลครึ่งแหละ กว่าแหละ อีกนิดเดียว นี่ค่ะกินน้ำกันก่อนนะคะ จุดแรกค่ะจุดแรก
น้ำเปล่าด้านนี้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกลือแร่นะคะมีเกลือ อันนี้ลูกตำรวจไง
กินน้ำแดงก่อนนะคะ ไปกันต่อค่ะมืดหน่อย ค่ะ ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว วิวสวยมากเลยค่ะนี่ ค่ะ ตอนนี้4 กิโลนะคะเหลืออีก1 กิโลเท่านั้น ไปกินน้ำก่อนนะคะทุกคน นี่ก็จะมีปีโป้ด้วยนะคะ
สปอนเซอร์ค่ะ
มีสปอนเซอร์ด้วย
น้ำเปล่าด้านนี้นะคะ หยิบเลยค่ะ
อีกนิดเดียว จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ลุยค่ะ ไปค่ะ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว นี่ค่ะ ไป เหงื่อออกเยอะมากวันนี้ น่าจะร้อน นี่ ถึงแล้ว นิดเดียวค่ะ แล้วจ้า
Congratulations for all runners here. You can scan your QR code on your bib number to check your race result. สามารถสแกน QR code นะครับ เพื่อเช็คผลการแข่งขันได้เลยนะครับบน QR code ของหมายเลข bib ของท่านนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
สำหรับนักกีฬาในระยะ 21 กิโลเมตรนะครับที่เป็น60 นะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เหรียญ
โอ้โห
อีกครั้งนะครับใครที่เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับพักสักครู่หนึ่งแล้วสามารถไปรับอาหาร
ได้มาแล้วค่ะ
พระราม8นะครับ อยู่ด้านพอวิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือของท่านนะครับ
ไม่มีเบอร์แล้วค่ะ นี่ค่ะ
ซ้ายเกือบสุดเลยนะครับ
รับสปอนเซอร์ยามเช้า
มาแล้วครับลูกโป่งรันเนอร์ในเวลา 60 นาที
คนเยอะมาก
จังหวะเข้าเส้นชัยยังไงนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูริมน้ำ อ๋อ ดีเกิน นะจ๊ะ เมื่อบอกว่าชาเขียวหวานน้อย หวานตาปิดเลยจ้า เดี๋ยวรอมันละลายนิดหนึ่งนะคะ หวานมาก โอ้ ก็ยังจะมีคนวิ่งอยู่นะคะ ดูดิ วิวคือแบบริมขอบฟ้ามาก วางแก้วก่อน นี่ หยิบของแล้วนะคะ มันอยู่ในกระเป๋า แม่น้ำสวยมากนี่ ทุกคน เราจะฉีดสเปรย์ตัวนี้นะคะ กันแดดไว้นะคะ ไปวิ่งงานไหนๆก็คือต้องพกนะคะ ก่อนออกแดด 20 นาที ล็อกไว้ได้เลยค่ะ SPF 50 บวกบวกนะจ๊ะ ถ้าอยากให้ไปวิ่งงานไหนบอกนะคะ เดี๋ยวจะไปวิ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ ใน EP หน้างานวิ่งหน้านะคะ ถ้าอยากไปที่ไหนบอกได้เลย กี่โลว่ามา